โอ้ยสบายดีเด้
สบายดี
สบายดี
อ
อ้าย
สบายดี
สบายด
จัก
โดีย
จัก
อืม
จักช่องจะเบิ่งก่อนจะนับก่อนเด้อจักช่อง
<laughs> สามสี่ห้าหกช่องหมดแล้ว
สามสี่หกช่อง
หลายช่องอยู่เนาะอ้ายเนาะ
นับว่ามันถือเด้อ
โอ้ยก็ถืออยู่เนาะ
อ่า
อืม
ครับ
โดย
ถือถือว่าหลายซ่องอยู่พอสมควรมื้อนี้เนาะ
โดย โดย
อืม
ป๊า บรรยากาศ
คึมๆบ่
ทุ่งนา
เสียงเขียดร้อง
อากาศเย็นดี
คือคือฝนสิตก
แม่น ๆ
เป็นจั่งใดอ้าย
มาเนาะ
ฮะ
ไป
ดำนาซอยผู้สาว
อ่า ไปดำนาก็
ไกลบ่นาเพิ่น
ก็ไกลเติบอยู่ประมาณ
สิบห้าลัก
สิบห้าหลัก
<laughs>
ก็
เหงาหลายเติบเนาะอ้ายเนาะ
แม่นอยู่บ่
ครับครับไปก็ม่วน
สิบห้าลักแล้วอ่ะ
ข้าวโปโลกุก
ดีอยู่
ม่วนเนาะถ้าว่าไป
อาจจะ
ม่วน
หลายๆคนก็ม่วน
ครับ
เอาแล้วว่ามานำทางดิ
อ๋อ
ก่อนแล้วว่าป้าตัวปานนั่นบ่พอ
ถ้าไปผู้เดียวก็ง่อยเติบแล้วเนาะอ้ายเนาะ
สิบห้าหลักโอ๊ยโทษๆ
ครับไปผู้เดียวไปบ่ถึกดอกตก
ๆ ๆ
อัน
สะพานตายก่อนซั้นแหล้ว
เพราะว่า
สะพานส่ำนี้เนาะ
บ่ถูกแล้ว
โอ้
ได้ได้ไต่ครัวนำบ่อ้าย
ขัวหั้นเนาะ
เออนั่นล่ะขัว
น้ำขึ้นบ่อ้าย
น้ำมันสิขึ้นอยู่
เออ
น้ำหลายเด้
มันเป็นสะพานไม้ต้นเดียวหนึ่งเนาะสั่นตุก
อืม
<laughs>
ตักตุกตักตุกตัก
เบิ่งแล้วเป็นตาย้านแม่นบ่
เป็นตาย้านอยู่
อ๋อโดย
อืม
ครับ
เมื่อยส่ำใดก็สู้เนาะอ้ายเนาะ
ครับ
เพราะว่ามีผู้สาวไปนำเนาะ
ไปนำผู้สาว
อ่า
โดย
บ่
ไปไปเบิ่งผู้สาว
แม่น ไปเบิ่งผู้สาว
อ๋อ
มีปานใดก็ต้องสู้
เป็นจั่งใดอ้ายเวลาไปหาเพิ่นเห็นตัวจริงล่ะ
<laughs>
เพิ่นก็งามอยู่
อืม
โดย
ชีวิตเพิ่นเดะเป็นแนวใด
ดี นิสัยใจคอก็ดีอยู่
อ๋อ
เป็นได้สาเห็นทางครอบครัวเพิ่นน่ะ
ก็มันก็ธรรมดาปกตินี่แหละ
อืม
อืม
อ้ายมักแบบแบบนั้นล่ะธรรมชาติธรรมชาตินั่นล่ะธรรมชาติ
ถูกใจอยู่เนาะอ้ายเนาะ
โดย
อืม
มันสิเอ่อบ่ได้เสียงหยังรบกวนกันอยู่ในเมืองมันเสียงรถเสียงลาหลาย
อืม อันนั้น
อยู่บ่นี้
อันนี้
เสียงนกเสียงหนูเด้เนาะ
สงบดีเนาะอ้าย
เอออันนี้มันไปอยู่นาเพิ่นไปเล่นไปนั่นมันก็สงบไกลอยู่ไกล
ว้าไกลอีหลีเนาะ
มีไปดำนามื้อนี้ถือว่าช่วยผู้สาวมันได้จังให้ดำนามื้อนี้
ไกลเติบ ประมาณครึ่งไร่นี่ล่ะมันเพราะว่าไปแล้วมันมันไกล
เที่ยงแล้วเนาะ
ครับบ่แม่นได้ดำบ่มีน้ำนี่
อืม
อ๋อ
ดำนาโนนสัก
อ๋อแบบซัก
ลุง
สักเป็นรูสักหลุมออก
ลูมบ่แบบเป็น
สักรูม
ครับ
หลุมแล้วเอา
อืม
ครับ
ข้าวป้อนใช่บ่
ครับ
ว้าฝนตกบักแห้งๆหนึ่งนาเพิ่นมีได้น้ำ
บ่มันสูง
นานูนเด้เนาะ
หน้าดินทรายขาวเจ้าคอกนั่นล่ะ
อ่า
เนาะ
เคยได้ยิน
ตาแด
<laughs>
แต่
ดว่างสองมือตายหมดเลย
โดยเคยได้ยินแต่เพลงร้องเนาะลำนานูนเนาะ
โดยโดย
โดยโดย
มาเห็น เรื่องจริงบัดนี้
มันก็
เรื่องจริง
เอ่อคิดสงสารเพิ่นอยู่
โดย
อ่า
เพราะว่ามันดำนาบ่บ่สะดวกคือทางพี่เนาะ
โดย โดยแม่น
แม่นแม่น
มันเป็นโนนเป็นหยัง
เป็นลูกเป็นห้องไปเนาะ
ครับ
แล้วเป็นได้ซะหลังจากที่ว่าไปหาครอบครัวเพิ่นได้เว้าเรื่องความสัมพันธ์อิหยังแบบลึกซึ้งแหน่บ่หรือว่าแนวใด
เออ ก็ได้เว้าอยู่นี่
บ่อ๋อแล้วเพิ่นว่าแนวใดแหน่อ้าย
ครับ เออเพิ่นสิว่าแนวใดเพิ่นก็ว่าโอเคซั้นแหล้ว
โอเค
โอเค
เพิ่น
โอ
ตกลง
ตกลงเบิด
้
ครับ
ก็ถือว่าตกลง
ครับ
แล้วก็คือทางอ้ายก็เลยแบบว่าถามแล้วบ่แบบค่ารอง
อ๋อ
ค่า ค่า ค่าดองสินสอดแบบนี้หั้นน่ะ เพิ่นเว้าแล้ว
เพิ่นเว้ามาแล้ว
เพิ่นว่าจั่งใดเท่าใด
อ๋อเท่าใดนะอ้าย
เพิ่นว่า
เกาะอ้าย
หกหมื่น
โอ้หก
หกหมื่น
ครับ
หมื่นถ้าเป็นเงินอัน
มีคำมีหยังนำบ่
กีบก็เท่าใดก็
มี
มีคำนำ
ครับ
แบบเป็นงัวเป็นหยังนี่อยู่นำเงินหกหมื่นบ่
เพิ่นบ่เอา
เพิ่นไม่เอาเพิ่นเอาแต่หกหมื่นพอ
อ๋อ
ครับ
อ๋อ
ก
หมื่นหนึ่งก็เจ็ด็ล้าน
ก็ถือว่าสิมาเป็นเคยอยู่ฝั่งลาวแน่นอนบัดนี้
แน่นอน
แน่นอนเลย
สามสิบปลาย
อืม
โอ
เจ็ด้ สอง
เก่งๆถือว่าสุดยอดอ้ายเอ้ย
สามสิบปลายล้านเนาะ
สี่สองล้าน
ครับ
สี่สิบสองบ่
อืมดำนาก็เป็น
ดำนาก็เป็น
สี่สองล้าน
เก่งๆเนาะถือว่า
นะ
อืมแม่นเลย
เก่ง หนุ่มไทยคนนี้ใจสู้
กว่า
ครับ
สองหมื่นเนาะก็ยัง
ขนาดแม่พี่น้องเอ้ย
แม่
โดยโดย
ดำนาก็เป็นเรื่องคารองสินสอด
หกเจ็ดเลย
ครับ
ก็แบบคุยเองแบบ
เจ็ดสี่สอง
ครับ
ใจเกินร้อยขนาด
หมื่นหนึ่งเจ็ดล้าน
บ่แม่นร้อยแล้วพันพู้นน่ะ
พันบ่
พัน <laughs> พันเปอร์เซ็นต์เลยเนาะ
โอ้พันเปอร์เซ็นต์
เออ
โอ
ครับ
เลย
โดย
้
บ่มีไผกล้าคุยกับทางครอบครัวผู้สาวแบบนี้จักเทื่อที่เห็นที่เห็นผ่านมาเนาะ
โดย
ก็มาเห็นอ้าย
มีแต่อ้ายเพิ่นเนาะ
ครับอ้ายอ้าย
เพิ่นนี่แหละที่ว่ากล้า
โดย
อ้ายนี่กล้าคุย
ปากกล้าเว้า กล้าคุย
กล้าเว้า
แล้วการแสดงออกในต่อหน้าเพิ่นเลยเนาะ
แม่น โดย
โดย
กล้าแสดงออกในครอบครัวของผู้สาว
อือฮึ ครับครับ
อื
อืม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 
ม มันก็ก็ก็คือสไลด์ก็คือสิแบบว่าเราก็คือสิแบบใจเราก็คือร้อยเปอร์เซ็นต์พันเปอร์เซ็นต์คือว่าอะไรว่าจึงกล้าไปนาสิบห้ากิโล
โดย
ครับครับ
แบบนี้หั้นนะ
เป็นได้อ้ายไปหน้าน่ะไกลแบบย่างไปเลยบ่
เออ
มันมันก็ไกลอยู่แต่ว่าหั้นมันม่วน
ม่วน
ใจเบิกบานไปเพราะว่ามันเห็นนั่น
ม่วน
อืม
เห็นนี่เห็นเห็ดเห็นหยังต่าง
ก็ชมวิวไปเรื่อยๆเนาะ
สิ่งที่บ่เคยเห็นก็ได้เห็นแบบ
อืม
ๆครับครับ
นี้บ่อ้าย
หาก็มาฮอดนี่บ่อ้าย
อืม
ก็เอ่อมาจากนาพู้นน่ะ
มาฮอดเฮือนนี่
ก็สิมาฮอดหว่างห้าโมงนี่ล่ะมั้งห้าโมง
โอ้
<laughs> ยังไม่ทันได้พักผ่อนซ้ำเนาะ
หากก็มาฮอด
โดยโดยโดย
ครับ
ตอนไปจักโมงอ้ายตอนไป
โดย
เอ่อเก้าโมงนี่ล่ะบ่
โอ
เก้าโมง
ก็ไปถึ
้
กลับมาห้าโมง
งพู้นก็สิบสอง
โดย
โอ้
โมง
โดย
ก็ถือว่ากุ้มมือเลยแม่นบ่
ก็ไปกินข้าวสวยครับคุมื้อ
โอ้เก่งเก่งเก่งให้พี่น้องถือว่าชมเชยหนุ่มไทยคนนี้
ครับ
สุดยอดมาก
โดย
อืมอืมอืมพี่น้องเอ้ย
มีผู้เฮ็ดได้คือผมบ่ห่าเที่ยวจั่งซี้
ก็ยากยากหน่อยเนาะ
มียัง
อยากยากอยู่เดะคนไทย
ก็บ่ค่อยเห็นแบบนี้เนาะ
โดยบ่ค่อยเห็นอ้ายบ่ค่อยเห็นฮักก็หากก็เห็นอ้ายคนแรกน่ะ
เห็นแต่ก็เห็น
ครับ
ที่ว่า
น้อยว่าคือ
ครับ
บุกไปลำหน้าสาวโสดฮอด
ว่าแหละ อืม
บุกไปเลยล่ะผมเห็นคลิป
ที่หั้นนะ โอ
โดย
้
เห็นเห็นคลิปสาว
โดย <laughs>
อาสาวคนนี้มันจะติดใจแต่น้อเป็นสิคุยนำมันกันนะ
อื
โดย
ม
ผมคุยนี่ ผมบ่ได้คุยโดนได้สองคำ
โอ
โอ้ก็คุย้กันรู้เรื่องแล้ว
โดยโดยโดย
ครับ
พอเลยบ่ต้องเว้ายาว
ถามเพิ่นมาเล่นอยู่นี่เนาะ
เว้าแบบใดสองคำเว้าแบบใด
สองคำเลยหล้า
อีหล่าอีนาง
แอนนาเออมักอ้ายบ่โสดบ่
อุ๊ยหลายคำ
โอ้
มักอยู่เพิ่นว่าจั่งซั้นเนาะ
โอ
โอ
เออ้
้
เออ
โอ๊ยแม่นบ่แม่น
โดยโดย
อา
หาอ้ายไปขอเดะสิเอาบ่เอาว่าซั้นเดะ
โอ
อื
โดย้
ม
แบบเห็นเห็นครั้ง
ก็ส่ง
บ่ได้เป็นคุยเป็นเดือนเป็นหยัง
แรกเลย โอ้
เพราะว่าน้องเพิ่นก็พร้อมเนาะ
พร้อม
บ่ต้องเว้าให้
พร้อมทุกอย่าง
อืม
มันยาว
ครับบ่ต้องเว้ายาวว่าเดี๋ยวก็เราไปคุยไปก็ดูใจแหน่ดูใจ มันก็สิดูไปไกลไปปานใดคนดูใจบางครั้งก็เป็นเดือนเป็นปีบ่ว่าจักเที่ย
โอ้โดยโดย
โดย
เรา
โดย
โดย
ก็ต้องเอากันเร็วๆเอาทำมาหากินสิพาไปแล้ว ขายค้าขายอยู่ไทย
พาเฮ็ดพาสร้างเนาะ
เออพาเฮ็ดพาสร้างเรือนซานเพิ่นได้เงินมาเราก็ซื้อตอกซื้อที่
โดย
โดยโดย
สิมารอแต่เบิ่งใจสองปีสามปีโอ๊ย
เบิดเหือเบิดแฮงก่อนเนาะ
เออคราวเดียวก็บ่แรงก่อน
เบิ่งใจไปเรื่อยคบไปเรื่อยเอาไปมานั่น
เออ ครับ
จักสิเป็นแบบใด
ครับ
เฮาก็บ่ฮู้เนาะ
ครับก็บ่รู้
มีแต่คุยกันสองคำพอ
สองคำพอ
หาก็เห็นกันช่องมือหนึงเนาะ
โดย
สองมื้อ
ครับสองมื้อมื้อมื้อนี้ก็มื้อที่สาม
มื้อที่สาม
โดย
ก็มาได้สามมื้อแล้ว
ถือว่า
โดยโดย
ทางน้องเพิ่นก็พาไปเจอ
เออ ครับ
พ่อเป็นครั้งแรกเลยเนาะ
ครับก็เลยไปเว้ากับพ่อเพิ่น
อ่า
ป๊า
พ่อเป็นจั่งใดลูกมาขอเป็นลูกเป็น
โดย
ลูกเขยบ่
เต้าเด้อเป็นลูกเขยพ่อเออก็ดีแล้วก็บ่เป็นหยัง
โอ
ถ้ารัก้มักกัน
อ๋อ
เพิ่นก็ว่านั่นเนาะ
โดย
พ่อก็บ่ว่า
โดย
โดย
โดยโดย
โดย
ถ้าผมพาไปอยู่ไทยเลยก็ได้เพิ่นว่าจั่งซี้เนาะ
อื
โดยเพิ่
ก็
ม
นก็พร้อมเนาะทาง
ถือว่า
ครับ
พ่อเพิ่นก็
เพิ่นก็พร้อมเฮ็
ครับ
ใจดีเด้เนาะ
ดอยู่นำ
พร้อม
อ่า
ก็ ก็สิขออนุญาตถามอ้ายเนาะ ก็คือว่าทางอ้ายนี่มีกำหนดแล้วบ่สิแบบสิขอสิหยังมื้อใดนี่
ครับ อ่า <chuckles>
ฮะ หรือว่ายังบ่
ก็มีอยู่
มื้อใดอ้าย อะ เฉลยได้บ่
มื้อใดอ้าย
เออ
กะว่า
ดีบ่น้อสิบอก <chuckles>
อย่าลืมได้
เออ เอาโลดเอาโลด
เอาไว้ก่อนเนาะเอาไว้
บอกบอก
บ่เป็นหยังดอก
ก่อนเนาะ
ได้อยู่ว่าน้อง
เอาโลด
อย่า
อ่า
อ่าน้องโทน่าบอกได้บ่
ลืมผมเด้อ
อ่าเอาไว้ก่อน
อย่าลืมผมนะ
แบบ
ฮะ
ก็ได้เนาะ
แบบถ้าสะใภ้บ่หรือว่าแนวใด
เปิดความจริงได้บ่
อืม เว้า
เอาเอาความ
ได้
เอา
เลยๆ
เออ
จริงเลยอยากรู้ความจริงหั้นแหละว่ามื้อใด
คือว่ามื้ออื่น
เอ
มื้ออื่น
โอ้โฮ
า
แต่เอามื้อนี้ว่าสิเอาแต่จริงสิเอามื้อนี้ล่ะแต่ว่าบ่ทันเลยมาปรึกษา
ตอนเช้าหรือตอนอันนั้นอ้าย เอาไปตอนเช้าเลยบ่
มื้ออื่นนี่ตอนเช้าหรือตอนใดอ้าย
ก็ก็ก็บอกบ่ถูกเพิ่นไปนาก่อนบาง
โอ
โอเค
ครั้งก็สิ
อืม
้
เป็นตอน
เพิ่นมาแต่นาก่อนบ่อ้าย
บ่แล้วก็ตามสะดวกเอาที่เรา
ครับครับ
โดย
สะดวก
ถ้ามันมื้อแต่งงานแล้วเราก็สิฉลองกันกินหมูกระทะ
โอ้
โอ้
โดยโดย
โดยโดย
โอเคเนาะ
โอ้อยากให้ฮอดมื้อ
เออ
โดยโดยเราก็
นั้นเร็วๆเด้เนาะพ่อ
สิให้
บ่เกิน
ก็ลุ้น
เอฟซี
มื้ออื่นดอก
ไปเนาะ
ลุ้นไปนำกันว่าซั้นซะเนาะว่าสิเป็นจั่งใด
โดยโดย
อ่า
ความรัก ก็คือในมื้ออื่นนี่ก็คือว่าเพิ่นสิมีการขอว่าซั้นซะเนาะ
ครับ
อ่ามีแต่ลุ้นกันไปอีกเนาะ
มื้ออื่นนี่ก็คือสิเอาเงินนี่ไป
ต้องต้องบ่แต่งอยู่นี่นะไปแต่งอยู่โรงแรม
โดย
โดยโดย
อ๋อ
โอ้โทรไปจัดงานอยู่โรงแรมพุ่น
อืม
บ่ธรรมดา
<chuckles> แนวสะดวกสบายเลยเนาะ
โดย
บ่
อ้ายเนาะ
ทางมันจะมีเปิดน้อยเนาะ
แต่งอยู่ในหมู่บ้านนี่เนาะ
ครับ
โดยโดยโดย
แบบต้องออกจัดอยู่ข้างนอก
จัดข้างนอก
แบบให้ว่าแล้วก็ให้เกียรตินะเนาะให้เกียรติเพิ่น
เพราะว่าเพราะว่ามันสิบ่ รบกวนชาวบ้านเพิ่น
โด
ทางก็
โดย
ยโดย
ครับมันสิรู้กันหลาย
คอยถามอ่าอนุญาตถามอ้ายเนาะ คือทางอ้ายนี่ก็แบบ มีแบบทองมีเงินอิหยังมาครบเลยบ่ตอนนี้
มี ซื้อมาเรียบร้อยแล้ว
อู้ ทองจักบาทเกาะอ้าย
โอ้
ทองก็บ่ถึงบาทดอกเส้นหนึ่ง
เส้นเท่าใดอ้าย
เท่าใดอ้าย
ที่จริงที่จริงว่าสิซื้อมาใส่ล่ะสลึงหนึ่ง
สลึงหนึ่ง
โดยโอ้
ครับ มัน
โอ
ก็
ก็เส้นใหญ่เลย
บ่เป็นหยังอ้าย
้
เอาไปมาก็
ครับ
ก็ถือว่า
ถ้าเพิ่นเอาฮอดบาทหนึ่งก็มื้อหน้าก็มีเงินก็สิซื้อให้เพิ่นอีกอยู่
เป็น โอ
ก็ไปไป้ ซื้อเอาใหม่ก็ได้เนาะไอ้เนาะ
โดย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 
ครับซื้อซื้อให้ทุกอย่าง
โดยโดย
โดย
โดยบ่แล้วก็คือคำนี่บ่ฮอดบาทเนาะ
ครับ
มีแต่
ก็สิสายแขนแหวนก็สิซื้อให้อยู่
โอ
โอ
อ่า
้
คันมีเงิน
้โดยโดย
ให้มันครบเพิ่นว่าเอาบาทหนึ่งก็สิให้มันครบบาท
โอ
อืม
เพราะว่า
เทิงสอ้งข้าง
ตอนนี้เราก็ยังบ่ทันได้ซื้อเนาะ
ก็ฮีตของเพิ่นก็คือบ้านหนึ่งเนาะ
ครับ เพิ่นว่ามาพันหนึ่งแล้วแต่เออบาทหนึ่งแล้วแต่ว่าของเรานี่มีอยู่
แต่ว่า โดย
สลึงหนึ่ง
สลึงหนึ่ง
เออโดยโดย
ก็ว่าแล้วเราก็จังค่อยหาซื้อใหม่เนาะ
อ่า
ครับ
แต่ก็มันก็เป็นคำแท้ติอ้ายเนาะ มันก็บ่แม่นติคำปลอมคือที่ผ่านมาสาวลาวสิหลอกเนาะก็บ่แม่นเนาะอ้ายเนาะ
เออครับ
ก็
บ่มี
ก็แท้เนาะอ้ายเนาะ
คือสิเป็นของแท้อยู่ดอกเนาะอ้ายเพิ่นก็
แท้อยู่คันเพิ่นรักมักคันเพิ่นผมบ่ผมย้านแต่เพิ่นต้มผมนั่นล่ะ
โอ
โดย
ก็คือย้านอยู่คำเดียวนี้เนาะ
้เออ
ครับย้านคำเดียวแต่ว่าสิ
โดยโดย โดยโดย
ซื้อทองซื้ออันนี้นี่บ่บ่มีปัญหาหยัง
โดยโดยโดย
โดย
เขาซื้อให้ได้เนาะเฉพาะทองเนาะถ้าคนเฮาจริงใจจริงจังต่อกัน
ครับซื้อให้ได้ ย่านเพิ่นอย่างเดียวย่านมาต้มกัน
โดย
แม่นกะกะ
ย่านอยู่เนาะ
แม่นกะถามว่ามันเป็นไปได้ด้วยว่ามัน
เพราะว่าเพิ่นก็เป็นผู้สาววัยรุ่นอยู่
โดยโดยโดยแม่นล่ะ
เฮาก็คิดคิดหลายมุมนะเนาะคิดเพื่อไว้ก็ดีคือกัน
ครับ
แม่น
เออ
ญาติผู้สาวต้มบัด
เออ
โดย
จะฮู้ว่าผู้สาวเนี่ยอยู่บ้านใด บ่
ฮะ
บ้านผู้สาวน่ะซื้อบ้านอีหยังฮู้อยู่บ่
ก็ฮู้อยู่
ฮู้อยู่บ่
บ้านยังไงอ่ะ
บ้านหยัง
ก็บ้านโคกนี่ล่ะ
โอ้พายุสาหูชื่อบ้านอยู่เนาะ
เนาะจะว่าสิบ่ฮู้เด้อฮะ
เออ
ถือตัวกันยังใครได้หูจักชื่อ
ย่านย่านย่านจิบตัว
โดยโดย
เป็นยังจังไดก็เที่ยวเขาบ้านโคกทางสิเป็นหอมเนาะ
โดย
สาวบ้านโคกเป็นสาว
ใครดอกทางอ้ายเพิ่นมีมีรถใหญ่อยู่เด้
อ่าทำคุณพี่น้องเลย
อ่า
อืม
เที่ยวก็ปีเนาะ
ฝนก็เริ่มมาแล้วจักนี่เนาะฝนก็ฝน
แม่นหลังตก
ทางหลังอ้ายเพิ่นมืด
ก็คือทางอ้ายก็คือสิออกไปนอนพุ่นเลยอ้าย
มาได้
ก็ออกไปนอนโรงแรม
ก็มื้ออื่นก็สิเข้ามาใหม่หน่อยเนาะ
ก็บ่ก็บ่ฮู้บางครั้งคันเมียก็สินอนอยู่หั่นแหละ
เอา
เอาแบบแบบนี้เลย
อ้ายเข้ามาอยู่แล้วเพราะว่าอ้ายว่าสิ
มาชูคอเนาะ
สาวโสดแม่นบ่
ครับ
อันนี้มันก็ต้องได้กลับเข้ามาอีกครั้งหนึง
แม่น
บ่ว่าที่อ้ายสิเยี่ยมฮอดเชียงรายเลย
ย่านขาดองน้องเนาะ
เอามาหาเงินเด้เนาะหาเงินมันพอ
โดยมาหาเมื่อหาเงินหรือว่ากลับเมื่อเอาเงินไปสั้นๆเนาะ
แม่นก็เอาเงิน
แล้วก็ก็คือว่าทางอ้ายก็คือแบบเงินมาครบเบิดอ้ายเนาะพกมาเบิดเลยเนาะเพราะว่าตั้งใจมาหาสาว
ก็บ่ครบ
ยังบ่ครบ
มันใส่ไปหลาย
โอ้
เพราะว่าอ้ายเพิ่นมาโดดเลยเนาะ
ไปทางเขาพระรูป
โดยโดยก็ได้ถามทางพ่อเฒ่าบ่ซาว่าจ่ายครึ่งหนึงได้บ่แบบครึ่งหนึงขอครึ่งหนึงแบ่งครึ่งหนึงแบบนี้หั้นนะได้บ่
โอ้เพิ่นก็ถือว่าให้ได้อยู่
โอ้เดี๋ยวโอเคเนาะ
โดยโดย
ก็ถือว่าไม่ได้มีปัญหาหยังเนาะอ้าย
อืม
ใส่เงินสดเลย
โอ้
จวดเลยเนาะอ้ายเนาะ
อืม
ก็ถือว่าใช้เงินสดนี่ว่างในขันคอเลย
ครับขันคอ
อันนี้เขาบอก
หากแต่ว่าถ้าเฮาบ่พอก็ขอครึ่งหนึง
โอ้
ขอครึ่งหนึงก่อน
ครับ
โดยโดย
อันนี้แหละคือว่าหนุ่มไทยใจเกินร้อยนะเนาะ
โดย
ของแท้ของจริงบ่
โคกเลย
ต่อไปก็เป็นเอ่อผู้ใหม่มาหาน้องเมย
โดย
ขอให้ขอให้สมหวังแหละเนาะ
โดยโดย
เพิ่นก็เพราะว่าใจสู้ขนาดไปฮอดไห้ฮอดหน้าก็ต้องอย่าให้สมหวังน้อยเนาะ
ครับ
โดย
โอ้ยเฮาก็เป็นกำลังใจให้อ้าย
ถ้าถ้าบ่ได้เมีย
เนาะ
บ่กลับบ่
ทางนี้บ่กลับบ้าน
โอ้
หาเอาจนได้
ต้องเอาเพื่อกลับบ้านไปพร้อมกันเลยเนาะ
รอบนี้น่ะบ่ต้องเสียเที่ยวเนาะอ้ายเนาะ
ครับ
ต้องเอาสาวลาวเมื่ออยู่บ้านน้ำให้ได้
ครับ
โดยโดยโดย
เชื่อใจเพิ่นอยู่ดอก
โดย
อ้ายคนนี้เนาะ
อันนี้ก็ถือว่าเชื่ออยู่เพราะว่าอ้าย
ผมเว้าความความเดียว บ่เว้าหลายความผมว่ามัก
โดย
ฮัก
คำว่ามักคือมักเนาะอ้ายเนาะคำเอาคือเอาแม่นบ่
โดยโดย
คันสิมาว่าแต่เบิ่งใจนี่โอ้ยมันจะจังไดล่ะเบิ่งใจว่านี่ว่าสิเบิ่งใจไปหลายฮอดสองปีสามปีมันก็คือเก่า
จ้ะ
คันเฮาสิฮัก
ก็เสียเวลาเนาะอ้ายเนาะ
ครับมือสองมือคันคนฮักมักกันก็อยู่จนเฒ่าจนแก่
โดย
จนแบบนั้น
มันมันบ่ได้ว่าต้องรอเบิ่งใจเบิ่งหยัง
ครับ ก็สิรอเบิ่งใจนานๆว่าบางครั้งก็สิเอากันสามมือผิดกันกับปะกันเนี่ยเออมันเป็นแบบนั้นมีหลาย
แม่นแม่น
อันนี้เอาซ้ำมือก็ดูใจกันไปต่อเลยเนาะกันเอา
สามมือดูใจกันไปเพิ่นก็สิสงสารเลียดตนเฮาอยู่ตัว
โดย
ว่าเบ้าเฒ่า
โดยโดยโดย
ครับ
ก็ถือว่ามื้อนี้ก็ม่วนหลายเนาะอ้ายเนาะที่ว่าได้
ม่วนหลาย
เดินทางไปหน้าผู้สาวแล้วก็ไต่ครัวแล้วก็เบิ่งน้ำชมบรรยากาศไปน้ำ
ครับ
หายาก
ทางไกลเนาะอ้ายเนาะ
ก็หายากอยู่แต่แตะก่อนนี่ทางเชียงรายที่บ้านของอ้ายนี่มันก็เป็นแบบนี้แหละ
โอ้
เดี๋ยวนี้มันก็เล่นขึ้นมามันก็เลยบ่เป็น
โดย
เป็นแบบที่ที่ที่ไปมื้อนี้
อ๋อก็ถือว่ามื้อนี้ถือว่าได้ชมบรรยากาศแบบสวยแบบบ่เคยเห็นเนาะอ้ายเนาะ
บ้านเชียงรายนี่คือพ่อแม่พาย้ายไป
โดย
บ้านที่จริง ๆ ที่กำเนิดเกิดขึ้นมาคือสารคาม
โอ้
อ๋อ
อำเภอว่าปีปทุมอยู่บ้านกอก
อืม
โดยโดย
แล้วก็มีน้องอยู่หั่นมีญาติพี่น้องอยู่หั่น
โดย
โดยโดย
ก็ถือว่า
ครับ
คือกันบ่อ้าย
ถ้าสมมติว่าผมได้แต่งงานสิพาพี่น้องผมไปเบิ่ง
ไปเบิ่งบ่อน
สิเป็นแบบใดสิว่าผมตัวหรือหรือบ่ตัวที่จริง ผมมัก
มีอย่างแน่ที่ให้เบิ่งเนาะ
แบบนั้น ครับมีเฮียนมีซานมีน้องมีพี่น้องป้องปลาเออมันแม่นจริงอยู่
ญาติพี่น้อง
ครับ
เฮือนซานลานแป้น
ที่ให้ว่าได้ไปลอยๆบ่บ่ต้องไปให้เบิ่งหลักฐานถ้าเพิ่นไป
โดย
โดยโดยโดย
มันจะเป็นจริงบ่เขานี่ ฮักแท้บ่
โดย
เพราะว่าเฮานี่เห็นแน่ทางพาผู้สาวเนาะผู้สาว
ครับเห็นแล้วครับ
ได้เห็นพาทางผู้ว่าว
ครับ
ก็สิพาไปเบิ่งบัดนี้สมมุติว่า ได้คบหาดูใจกันแบบผูกข้อไม้ข้อมือสู่ขอกันเรียบร้อยเนาะ
โดยโดย
ก็สิพา
บ่ผูกแล้วขอไม้ขอมือแต่งงานเลยเหรอผูกขอไม้กันว่าอีกจักเดือนได้จังมาแต่งกันอีกโอ้
เสียเวลาหน่อยเนาะ
เหงา
โดย
มันเหงา
ต้องเอา
ต้องแต่งเลย
แต่งเลย
แต่งแล้วก็เมือเลยเนาะ
เอาเมือเลย
ง่ายซะเนาะทางอ้ายเพิ่นก็คือไฟแห้งขนาดเลยนะแบบว่าเดี๋ยวคอผูก
ครับ
บ่ต้องบ่ต้องคอผูกแขนเอาเลยตอนนี้เลยนะ
เอาเลย
ลมกันสามมือก็เอาเลยคอเลยแบบนี้นะ
ผู้สาวก็ว่าอ่ามาถามนะล่ะขอบอกแน่เด้ออย่ารังเกียจอ้ายเด้อบ่รังเกียจดอก
จ้า
โดย
อ้ายขอฮักขอมักได้บ่ได้
โอ้เพิ่นตอบมาหั่นบ่อ้าย
ครับให้คำตอบแบบนี้เลย
โอ้
ให้พวกใหญ่กระลำแล้วเนาะ
ถ้าแต่งงานนำอ่าอ้ายแต่งงานนี่สิรังเกียจบ่บ่รังเกียจ
บ่รังเกียจเลย
แต่งก็แต่งว่าซั่นว่า
ถือว่ามีกำลังใจสู้เลยนะเนาะ
โอเคเนาะพอพ้นกับสิตกแล้วพ่อแม่พี่น้อง
โดยโดย
อ่าทางผู้
หยิบมาแล้วเนาะ
อ้ายเพิ่นได้ตอบออกมาก็ถือว่าแบบนั้นเนาะอ้ายเนาะ
เดี๋ยวนี้เป็นกระแสมาแรงเป็น
กันนี่แหละเนาะเพราะว่าอันคบหากัน สองมื้อสามมื้อเนาะ
พระเอก
อ่า
อันดับหนึ่งแหละ
โดยโดย
สุดยอด
ในช่องเนาะ
สอนราม
โดย
โอเค
โดยโดย
ชำนี้ก็ถือว่าโอเคแหละเนาะ
แม่นทั้งเราสิได้ขอโตเลยเนาะเพราะว่ายันฝนตกในทางมันก็มืด
โดยยันอายเพิ่นเดินทางค่ำเนาะ
แม่นแม่นโดยโดยอ่ะสบายดี
สบายดีเด้อ
สบาย